มาติดตามความเคลื่อนไหวของ J&T Express ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ขนาดใหญ่ระดับโลกฉลองความสำเร็จครบรอบ 4 ปีในประเทศไทย ในธีม Parcel Story of Forever Friendship มิตรนิรันดร์พร้อมจัดพิธีลงนามความร่วมมือกับพันธมิตรรายสำคัญอย่าง Jet Commerce Herb Beauty Realme Oppo Vivo Haier DJI และ Miniso ครับ คุณลิลลี่เฉินประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาด J&T Express ประเทศไทยบอกนะครับว่า J&T มุ่งมั่นมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้ใช้บริการไม่ว่าจะเป็น Jet Transport ที่มีการขนส่งครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับ J&T Fulfillment เป็นการจัดการคลังสินค้าอย่างเป็นระบบสำหรับผู้ประกอบการยุคใหม่ พร้อมให้บริการคลังสินค้าและแพ็คสินค้านะครับ นอกจากการจัดส่งด่วนภายในประเทศเป็นบริการหลักแล้วนะครับ J&T International ยังให้บริการขนส่งพัสดุระหว่างประเทศแบบครบวงจร ตั้งแต่การรวมสินค้า การกระจายสินค้ารวมไปถึงการส่งสินค้าระหว่างประเทศ ทั้งทางอากาศทางทะเลและทางบกด้วยครับสำหรับ J&T Express เปิดให้บริการในประเทศไทยตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2562 นะครับ ปัจจุบันมีเส้นทางการขนส่งพัสดุครอบคลุม 928 อำเภอใน 77 จังหวัดครับ มีศูนย์คัดแยกและกระจายสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยบนพื้นที่ 100,000 ตารางเมตร มีประสิทธิภาพในการให้การบริการขนส่งตรงเวลามากขึ้น 19% ส่งของยอดพัสดุเติบโต 25% ในปี 2565 นะครับ รวมไปถึงมีจำนวนพัสดุเพิ่มขึ้นร้อยละ 50% ในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาครับ J&T Express ก่อตั้งเมื่อปี 2015 นะครับ เป็นผู้ให้บริการโลจิสติกส์ขนาดใหญ่ระดับโลก ทำธุรกิจให้บริการขนส่งพัสดุด่วน และได้รับความนิยมเป็นอย่างดีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และจีนครับ ปัจจุบันมีเครือข่ายครอบคลุม 13 ประเทศนะครับ อินโดนีเซีย เวียดนาม มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ ไทย กัมพูชา สิงคโปร์ จีน ซาอุดิอาระเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เม็กซิโก บราซิล และอียิปต์ครับ